สวัสดีครับ เช้าวันที่สองนะทุกคน พวกเรายังอยู่ครบทุกคนนะฮะ
ทุก
<laughs>
นี่หมายความว่าไงอะ
ไอคิดว่าจะมี คิดว่าจะมีคนปวดขานะครับ วันนี้ไปไหนครับ ไกด์
วันนี้นะคะเราจะไปกินแซลมอนนะคะที่ญี่ปุ่น
โอ้โอเคครับเพิ่งมาเกาหลีวันเดียวแม่งพากูไปญี่ปุ่นแหละ
ที่ไปรษณีย์
เกาหลีทุกคนแดดแรงมากนะ เขาได้เพราะว่าอากาศเย็นนะ ถ้าแบบไม่เย็นนะก็เดินไม่ไหวกันเหมือนกันนะทุกคนรถประจำทางเขาจะมาเวลาตรงเป๊ะเลยนะ แบบแบบมาสิบโมงก็มาสิบโมงอะไรแบบเนี้ย เออ มาเลยประเทศเขาเลยแบบสัญจรง่าย ไปเลย ร้าน ร้านแซลมอนนะทุกคน
คราวที่แล้วเรากินแล้วอร่อย
อร่อยมาก
แต่คือหมายถึงว่าสองปีที่แล้วนะเพราะปีที่แล้วเรามาแล้วร้านปิด
เอาเหรอ
ใช่
เออเออใช่ปีที่แล้วมาร้านปิด
รอบนี้เปิด
นี่อร่อยมากทุกคนบอกเลย ปีที่แล้วผมกินเซตเนี้ยหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยวอนเซตเนี้ยอร่อยมาก อันนี้จะให้ดูแบบเป็นชิ้นของเขาก็มีนะ เนี่ย เชฟเขารอทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมกดสั่งซื้อเลย วันนี้เรามาใช้บัตรกสิกรนะฮะ เรียบร้อยแล้วทุกคนรอเชฟทำ
รู้สึกยังโอเค
จะบอกว่าที่นี่อร่อยจริงทุกคนไม่ได้ไม่ได้เวอร์นะ อร่อยจริง นี่ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อปลาครับผมอืม อร่อยมาก ในเซนมีสิบเอ็ดชิ้น อืม ชิ้นสุดท้ายของผมมาแล้วนี่เลย
เอามา
จะเป็นอันนี้ แล้วเขาก็จะมีนี้ให้ อันนี้อร่อยมาก เดี๋ยวกินกุ้งก่อน แทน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 นะ
พูดแค่ว่าฟรีอะเราก็เชื่อเขาเออ ที่ชีนี้
อันนี้อร่อย เป็นอันจบพิธีเรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่สถานีรถไฟแล้วทุกคน เรากำลังจะไปสถานี
อีฮวา
ที่แพรวาเราจะไปมหาลัย
อีโทวา ไม่ใช่อินแทวา
เราจะไปดูหนุ่ม
อินโทวา
โอป้า
ดูจู่อะไรล่ะมันเป็นวูแมน
อ๋อเอ้ย <laughs> ดูหนุ่มไม่ใช่ดูจู โอ้ยตายแล้วต้องตัดออก ตัดออกนะคุณ ผมไม่เอานะ ตัดออก มันดูแบบสิบแปดบวกเกินไป
แป๊บนึง
เอ่อเบอร์อะไรนะยี่สิบเจ็ด หยอด หยอดก่อนนะทุกคน
แป๊บนึงนะเศษเยอะ ขอล้วงก่อน
วันนี้จะเจอไหมนะ จะเจอไหมนะ ตอนนี้ล้วงเหรียญไปประมาณ ยี่สิบหก วินาทีแล้ว
ไม่สุดท้ายเดี๋ยวรถไฟมา
เร็วๆ อ่ะ สามสิบ วิละ
แล้วไงต่อ
<laughs> กด เอ้ย กดหยอดเงินก่อน นี่หยอดลงไปก่อน
อย่างเงินก่อนเหรอ
พัน พันสามร้อย
สาม
อ่ะ แล้วกดหมายเลขยี่สิบเจ็ด หยด ว้าว น้องมาแล้ว ฟันสวยว่านก เอาหยิบรับ มาแล้ว
หยิบรับไง
เปิดฝาไปเอ
อ๋อนี่ เอ
อ ไหนดูดิ
อ
ยิ้ม ยิ้ม
ี
ว้าวนี่มันรอยยิ้ม
ยิ้มให้ให้ฟันสวย
เอ้ยไหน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 เออ ทุกคนดูดิ โอ้ สูงมาก ตกไม่ได้แล้วเนี่ย ตกแล้วเป็นเรื่อง อ่า ไป ทางออกแล้วนะครับ ทางออกสามเลี้ยวขวา นี้เขาแบบเติมเงินง่ายๆนะ แตะไปดูซิเหลือเท่าไหร่ เหลืออยู่หมื่นเก้ามาแล้วทุกคนวันนี้เรามามหาลัยกันนะครับ นี่ทางเข้า ทางเข้าอยู่นู้นนะ ว้าว เดี๋ยวเราจะเดินไปให้ดูแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้นักเรียน เรียนอยู่ทุกคน แต่ว่านักท่องเที่ยวก็เยอะนะเนี่ย <laughs> ว้าว ตรงไหน ใหญ่มาก ตรงนี้ ไฮไลท์ของเขา ถึงแล้วทุกคน คือ น่าจะไม่ได้เดินไปแล้ว เพราะว่ามหาลัย ปีนี้เรามาจังหวะดอกไม้แบบแห้งเหี่ยวมาก
ดอกไม้ยังไม่ออกดอก
<laughs> ช่วงที่เรามาตุลาคือสวยมาก เราก็เลยคงไม่ได้เดิน แต่ว่ามาถ่ายรูปตรงนี้ละ มันเป็นมุมมหาชน กลับ <laughs> มาแค่นี้แหละ แล้วก็นักศึกษาเยอะด้วยตอนเนี้ย อันนี้กำลังเดินออกจากมหาลัย แต่เดี๋ยวแวะสตาร์บัคก่อน นะ ราคากาแฟสตาร์บัคที่นี่นะ กับกาแฟบ้านเขานะ ราคาพอๆกันเลยนะ แต่ว่าเขา กินกาแฟอย่างอื่นเยอะกว่าอีกนะ ใช่ปะ อันนี้ อันนี้ไง อันนี้ไง ไป ซึ่ง <laughs> ไม่กดป้ายทำไมวะ นี่ อ่ะ เข้าไปเลย คนดูดิ เมียวเมียวเมียว วะ <laughs> ตัวโคตรใหญ่เลย นี่แมวจรจริงไหมนี่ นี่เราออกจากมหาลัยมาแล้วนะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางตามไกด์อยู่นะครับ ไกด์ไม่รู้จะพาไปไหนนะ เดินตามไปเรื่อยๆ บรรยากาศอากาศเย็นมากวันนี้ กรมอุตุที่นี่เขาบอกว่าวันนี้จะหนาวขึ้นมันก็หนาวขึ้นจริงๆนะ ค่อนข้างแม่นนะทุกคน ตรงนี้เขาดูแบบวุ่นวายนิดหนึ่งนะ คนเยอะ รถรถเยอะ โอ้ โอ้นี่ขายพวกหยกด้วยทุกคน หยกอัญมณี ถึงอะไรอ่ะ อ๋อ พระราชวังเหรอ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ มันดูเก่าๆนะ นี่เราเห็นกำแพงแล้วนะทุกคน
เป็นคล้ายๆวัด
อ๋อ วัดเหรอ
มีพวกหยกมีอะไรขาย
อ๋อ เออ ใช่
เดี๋ยวจะทำวอล์ก
มีบัวลอยไข่หวานด้วย
อุ้ย นี่ไง มีต้นดอกกุด
ดอกพูดดิ
<laughs> ดอกพิกุด เอ้ย ดอกกุด ดอก ดอก
บล็อกกด
ดอกอะไรนะเลยอะพิกด เออ
บล็อกกด
พอกด ว่าไม่มีพวกอัญมณีนะทุกคน มันเป็นสถานที่ใหม่ใช่ไหม เดินได้ทั้งแถบเลยทุกคนเนี่ย ว้าว ห้ามปีน เฮ้ย สวยอยู่นะ
เป็นย่านใหม่
อืม ใช่ คือที่นี่ขยะไม่มีนะ ยกเว้นก้นบุหรี่ เยอะสุด เยอะสุดๆ เออดูนี่ดิ คือคืนอยู่นะ อันนี้ร้านอะไรอ่ะ ร้านตัดผมเหรออ๋อไม่ใช่ ว่าโหร้านคนเยอะมากจริงๆดูสไตล์
เอาปะ
สไตล์เกาหลีมั้ยอะไรเหรอ ทุกคน คนเยอะมาก ร้านอะไรครับเนี่ย
คิวเยอะ
ว้าว เดินไปเรื่อยๆครับโอ้ตรงนี้คนถ่ายรูปเยอะนะ
ตรงนี้คนเกาหลีเยอะ
ใช่ปะเหมือนที่ใหม่เขาก็มาถ่ายรูปกันอย่างเงี้ยเหรอ
ร้านนี้คนเยอะมาก
ให้ทุกคนดูบรรยากาศนะครับ นี่ถ้ามาตอนต้นเพาะกด มีดอกนะ โอ้โหทุกคนคงจะสวยน่าดู เดินทางกันต่อนะทุกคน สถานีนี้ก็คือแบบใหญ่มากดูดิ ยาวเลยอ่ะ คนเยอะนะ โอ้ คนแน่ๆเลยเด็ เต็มเลย เรามาที่เกาหลีนะทุกคน สิ่งที่เราเจอคือการแจ้งเตือน แจ้งเตือนฉ่ำมาก ดูดิทุกคน เนี่ย อันนึงเตือนไฟไหม้ ระวังไฟไหม้ป่า อีกอันนึงเตือนคนหาย คนหายเยอะมากนะ ดูดิ หนึ่งคนสองคน ประมาณสองสามคนอะวันนี้นะ วันนี้นะ แค่วันเดียวคนแจ้งเตือนคนหายสามคนแล้วอะเออ แล้วก็เตือนไฟป่าสอง ว่าระวังไฟป่า อืม ดีเนาะ แจ้งเตือนอะไรก็แจ้งเตือนให้คนช่วยกันหา
ตอนนี้ของเรายัง ก็ยังไม่มีการแจ้งเตือนนะ
อ่า เรายังไม่แจ้งเตือนใช่ไหม
เรายังไม่แจ้งเตือน
<laughs> แต่เขาแค่คนหายเขาก็แจ้งเตือนแล้วอะทุกคน
ใช่ของของเรานี่หายไปเยอะเลย
เตือนฉ่ำเลย
ของเรามีมีเหมือนกันมิจฉาชีพ
<laughs>
เยอะมาก
ของประเทศไทยเรามีแต่แจ้งเตือนมิจฉาชีพนะเออ
มีเตือนฉ่ำเลย
เฮ้ยทำไมสถานีนี้มันดูสวยจัง
ทำไมของเซ้งมันเตือนว่า
อันนี้กลางวง
ไปขวา
คนอายุเท่าไหร่แต่ของตั๊กเตือนแต่ไฟป่า
ใช่เหรอ
เขาเขาเลือกอายุการแจ้งนะ
หรือว่ามันเป็น iOS เปล่า เดี๋ยวมีอะไรให้ดูนี่ เราขึ้นสถานีมาปุ๊บใช่ไหม ดูสิ่งที่เราเห็นนะทุกคน ว้าว ดูดิ โอ้โห ทุกคน วิวภูเขาน่ะ สี่แยก สุดยอดเลย สี่แยกนี้ เยอะมาก เดี๋ยวซูมให้ดูจะเห็นไหม มันซูมได้ประมาณสองเท่าอะทุกคน อึ๊บ ป๊าบ นี่โอ้โหวิวดีมาก เรามาถึงที่ที่เป็นที่ยอดนิยมในซีรีส์มากๆเลยนะ เวลาเราดูซีรีส์เกาหลีใช่ไหม นี่เดี๋ยวดู มันเรียกว่าคลองอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูน้ำจากข้างบนก่อน เนี่ย ว้าว แล้วก็ไหลไหลลงมา นี่โอ้ โอ้สวยมาก นี่โอ้อยากจะลงไปว่ายเลยนะเนี่ย ว้าว มันเดินลงมาได้ไหมทุกคนตรงเนี้ยเห็นไหม แล้วเราก็เดินขึ้นอะปึ๊บ ว้าว เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศดีมากนะ มันเย็นอะนะ
ใช่มันเย็นมันหนาวด้วยตอนนี้
เออ คนเขาแบบเหมือน slow life อะมานั่งชิลอุ้ยดูน้องดูน้องดูน้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้ถึงแล้วนี่ไง ดูน้องน้องว่ายทวนน้ำอ่ะทุกคน ดูดิ เหมือนนั่งรออาหารวะเนี่ย
หลอปลา
รอปลาเหรออ๋อ มันนี่ข้างบนมันไม่มีปลานะ
มันอาจจะมีไหลออกมา
ไม่มีไหล ดูดิ
ดูจำดิ
ไอ้ตั๊กบอกว่าน้องรอป่า
ใช่เมื่อกี้มันกินปลา
เอ้ยแต่ตรงนั้นมันไม่มีป่านะ
ขาตลกมากเลย
ดูดูขามันดิ
ดูดิดูน้องดิ
เดี๋ยวไปนั่งดิ พักผ่อน ก่อนที่จะเดินทางไปกินต่อ
น้องเหมือนน้องรอรอคนให้อาหารหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยดูดู ก้มหาอะไรเนี่ย
หาของกินไง
มันหาของกินตามร่องน้ำน่ะ ตั้งแต่เรามาน้องดำแบบดำน้ำไม่หยุดเลยนะ แต่น้องยังไม่ได้เหยื่อเลย เดี๋ยวพาไปดูน้อง ดูดิ น้องดำไม่หยุดเลยยังไม่ได้สักตัวเลยมั้งเนี่ย ว่ายไม่หยุดเลย ยังไม่ได้ปลาสักตัว คน แบบ คนมานั่งชิลกันเยอะนะทุกคนตรงนี้บรรยากาศมันดีแล้วลมมันก็เย็นด้วยอากาศดี เนาะ น้องนิ่งมากดูเหยื่ออยู่ เดี๋ยวเราจะไปแล้วให้ทุกคนดูบรรยากาศประมาณ จะเดินทางกันต่อทุกคน ข้ามสะพาน ว้าว ตรงเนี้ยเมื่อกี้เราอยู่ด้านล่าง ตอนนี้เราอยู่ด้านบนแล้ว รอสัญญาณไฟอ้าข้ามได้แล้ว
แต่เราข้ามทางนี้ครับ
อ้าวเราข้ามทางนี้อ่ะเราข้ามได้เหมือนกัน ที่นี่เน้นดูสัญญาณไฟเป็นหลักนะทุกคน ข้ามทางม้าลายแล้วเราจะปลอดภัย แต่ก็ไม่เสมอไปนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็มองซ้ายมองขวา ให้ดี เดี๋ยว เราข้ามอะไรของเราอะ
ไม่ถ่ายรูปไง
ข้ามไปข้ามกลับ อ๋อ โอ้โหแม่น้ำยาวไปนู่นเลยนะเนี่ยคนเต็มเลย น้องยังอยู่ที่เดิมนะทุกคนดูดิ เรากำลังจะเดินทางกลับที่พักนะแต่มุมเนี้ยมันถ่ายรูปสวยมากนะผมว่าเนี่ย หรือว่าเขามีมุมถ่ายที่อื่น ตรงนี้มันเป็นวิวภูเขาอ่ะเมื่อกี้เราก็ถ่ายเดี๋ยวอาจจะเซิร์ชรูปขึ้นให้ดูตรงนี้ทุกคน กลับที่พักไป หาอะไรกินไปดื่มไปดิ้งไปกิ้งไปกงไปกัก
ไปกินเบียร์ดีกว่า
อ่า จริงๆคนที่นี่ <laughs> คนที่นี่เขาเน้นกินนะ เพราะว่าอากาศมันหนาวทุกคน กินฉ่ำมาก จริงๆ สาวโคเรียคือกินดุมากนะทุกคน ถ้าใครคอไม่แข็งจริงอย่าไปท้าสาวเกาหลีชนเด้อ เมื่อกี้กำลังเดินขึ้น สถานีรถไฟฟ้าใช่ไหมจะมาเข้าห้องน้ำแต่พอเราจะเข้าปุ๊บ เราหันไปเห็นวิว <gasps> ทุกคนดูวิวดิ วิว เอาไหมทุกคนเห็น โอ้ วิวสวยมาก ดูวิวดิทุกคน เดี๋ยวพาเดินเข้าไปใกล้ๆอืม โอ้ กำลังจะกลับที่พักทุกคนแล้วเรามาช่วงตอนคนเลิกงาน ทุกคนดูสภาพ โอ้ไม่ คนมาเรื่อยๆเลย นี่ มันเยอะมาก ตรงไหนเราต้องต่อไหน ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะโอเค นี่ดู โอ้โห นี่ตอนนี้น่าจะประมาณหกโมงที่เกาหลีอ่ะ ก็จะสภาพเนี้ย เหมือนบ้านเราเลย
ครีมใต้ตาไงก็ต้องหาทาให้มันชุ่มชื้น
เราหนีความวุ่นวายมาแล้วนะทุกคน เรากลับมาย่านที่พักเราแล้วนะครับ มาหาอะไรกิน แถวนี้ดีกว่าของกินเยอะแยะ ดูดิ ผมไม่รู้จะเลือกร้านไหนเลยวันนี้ เลือกได้เลยจ้ะ คนเริ่มมาแล้วนะ เริ่มมาแล้ว เริ่มมา ว้าว ให้ดูบรรยากาศ ดีมาก ร้านไหนร้านที่เราจะกินใช่ไหม เรากำลังเดินดูอยู่ กินได้ทุกร้าน อะไรก็ได้ตอนนี้ที่เป็นย่างๆ มาร้องเพลงอยู่นะทุกคน นี่ คนก็มานั่งฟังนะ อารมณ์เหมือน ยังไงอะอารมณ์เหมือนเราอยู่สยามอะแล้วก็มีคนมาร้องเพลงอะไรประมาณเนี้ย เกาหลีก็เหมือนกันนะ นี่ดู
당연했던 그날들이 참 그리워. 우리 마주보고 웃고서 우리 눈을 맞추고서 시시콜콜한 내 하루 얘기
บรรยากาศดีอยู่เด้อ
들어주는 너 오늘 기분
กลับไปร้านเดิมของเราก่อน กำลังดู ว่าเราจะกินอะไรกันดีนะครับ หาร้านอยู่ กินร้านไหนดี ร้านนี้ใช่ไหมอ่าโอเค ได้แล้วครับ ร้านนี้ ว้าว No beef no beef no beef โอ้มีเขียนภาษาไทยด้วยนะ คนไทยมาเขียน เข้ามากินในร้านนะ สิ่งแรกที่เอามาเสิร์ฟเป็น น้ำซุป
ข้าวเปล่าน่าจะมี
นี่เรากำลังเลือกอยู่นะทุกคน
หมดเลยใช่ไหม ใช่ เรียงซุป
ซุปกินกับอะไรอ่ะ
เอาเยอะนะ ลุงนี้นะคะชุ่ม
ดีนะสั่งมาสามเดียฉันไม่สั่ง
นี่เหรอ
thank you
ตักได้หมดเลย เนี่ยเพิ่มอีกแค่พันวอน แล้วก็มีผัก โอ้ ราดซอสอะไรอ่ะ
ลองเอามาสองซอสเลยจ้ะ
โอ้เขาบ้างเขาแกะมาแล้ว
จริงเหรอ
เดินสะใจเลยนะ
สาหร่ายตักได้เยอะมากทุกคน
แล้วสาหร่ายที่เราโหยหา
ดูดิ สาหร่ายเป็นพ็อปที่ตักเพิ่มได้อ่ะ
ของพี่ตั๊กใช้อะไรบ้างอะ
มี เอส สอง
หลังจากเรากินเสร็จนะครับ เราก็เดินต่อเลย นะใกล้ๆ
สามองศา
สิบสาม
สิบสามแล้วก็กำลังลดลงเรื่อย
โอ้ เออกำลังลดลงเรื่อยๆนะ นี่พอเพราะเรากินเสร็จเนี่ยใกล้ที่พักเราเนี่ยมันก็จะเป็นตรงนี้เลยเขาเรียกว่าตลาดอะไรนะตรงนี้ฮงแด
ๆกิมหยงกิมหยง
เออตลาดฮงแดคนเยอะมากทุกคนดูดิ ของ ของซื้อก็เยอะด้วยนะ พวกเสื้อผ้าของกินน่ะก็เยอะ คนเดินเยอะบรรยากาศมันดีไง เนี่ย เดี๋ยวให้ดู
เรามี
โอ้ยคน
อ๋อขนมปังมากินพรุ่งนี้ดีกว่า
ดูของกิน โอ้ยหนาวหนาวต้องกินแบบเนี้ยร้อน
ใช่ใช่เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ๆอ่า นี่ ดูดิ เสื้อหมายังอยู่ตลอด
โอ้ย นี่ยังมีเลยยังมีขาย
เป็นเสื้อหมาอยู่ตลอดกาล
น่ารัก
มาดูดวงไหม สำนักไหนนี่ <laughs> ดูดิ
พี่ตั๊ก เมื่อกี้
ดูชุดหมาเนี่ย
เออ
เออน่ะหมื่นสาม
โอ้ยดูดิ ชุด
เนี่ยชุดชุดผู้หญิงเนี่ยกี่เพ้าอ่ะให้ให้ฟังใส่
<laughs> เออ ให้ตักใส่
น่ารักว่ะกระโปรง
ของสาวช็อปเก่งมากเลยนะ วันนี้ทุกคนดูดิ ของที่ช็อป เนี่ย ของที่ช็อปก็เยอะแล้วนะ คนเกาหลีเขาก็ ค่อนข้างเชื่อในเรื่องของหมอดูเหมือนกันนะ เนี่ย ตั้งแต่เดินมาในตลาดเนี่ยโอ้โห มีประมาณสี่ห้าร้านแล้วอะ อ่า มีกิจกรรมตรงนี้ด้วย สำหรับใครที่อยากใช้กำลังทุกคน เตะบอล ร้านเค้ก เขาทำน่ารักนะ ดูดิ หน้าตาน่ารัก เนี่ยสาขาเนี้ยที่เรามากินสาขานี้ที่นั่งดีกว่า ทุกคนดูมันเป็นบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหม ที่เกาหลีเขาไม่ผิดกฎหมายเหรอ เนี่ย เออ บุหรี่ไฟฟ้าเว้ยทุกคน เนี่ย อ้าว เป็นบุหรี่ไฟฟ้าทุกคนแสดงว่าที่เกาหลีไม่ผิดกฎหมายแน่นอนเลยเออแต่ที่ไทยไม่ได้นะตอนเนี้ย
พี่เราแล้วทุกคนงง
ใช่ อย่างที่บอกเหมือนสยามอ่ะร้องเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ย cover คนดูเยอะอยู่นะ
Malam-malam ya kan keluar office-nya.
ร้องเพลงคนก็ดูดูเยอะเหมือนกัน
Champagne supernova, champagne supernova in the sky.
นี่คือทางกลับบ้านของเรานะทุกคน
อืม
ว้าว เดินชมต้น
อืมก็เนี่ยพอดีอันข้างๆบานไอ้ทรายร่วง
ดอกอะไรนะลืมอีกแล้ว
พอกด
พอกด มีทางกลับบ้านเราเดินชมดอกพอกดนะทุกคนดูดิ โอ้ยมีคนเอาหมาไม่ได้โอ้ยน่าสงสารน้องยังเลย
สองตัว
สองตัวด้วยน้องบอกเอาฉันลงมา จะดูเซเว่นเกาหลีนะว่าขายของเหมือนเราไหม ว้าว
ไม่อยากจะก้าวแล้วอ่ะ
จ้า เหมือนไหม กาแฟไมโครเวฟนี่เลย เยอะกว่าซียูเยอะเลยเนี่ย ว้าว มีของอะไรที่เหมือนของไทยเราไหมไม่มีนี่ก็โซนขนมเอ้ยนี่ โซนพวกครีม ของแช่แข็งก็มีนะทุกคน เนี่ย แช่แข็ง นี่คือสภาพของเราหลังจากเดินมาทั้งวันนะ ตอนนี้เราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อในการขยับขา เราใช้จิต
ฉันยัง
ใช้จิตขยับขา
แข็งแรงอยู่
โอ้ย ไหนดูดูสภาพ ไหนมีใครวิ่งได้ไหมขอโชว์หน่อย <laughs> เวลามาเกาหลีทีไรเดินเยอะทุกทีเลย เออ ไม่น่าเชื่อ แต่อย่างว่านะ มันไม่ได้มากันบ่อยๆใช่ไหม มาปีหนึ่งครั้งหนึ่งที่เกาหลีเออก็อาจจะเดินเยอะหน่อย เป็นเรื่องปกติแล้ว ที่มันเดินเยอะได้เนี่ย เพราะว่าอากาศมันเย็นด้วย เออ <laughs> ถ้าเป็นประเทศไทยนะ อากาศ โอ้โห ร้อนมาก เดินอย่างนี้ไม่ไม่ไหวหรอกทุกคน เอาจริงๆ ไม่ได้อึดขนาดนั้น <laughs> ดู <sighs> พี่ชายผมใช้จิตเดินแล้วนะตอนเนี้ย ใช้จิตเดินอยู่ เหมือนลากสังขารตัวเองนะ เออ กำลังกลับบ้านเราเจอแมว น้องหยิ่งนะนี่ น้องบอกมึงเรียกกูทำไม สวัสดี
เธอลงมา
แมวจรทำไมตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยวะ โอ้ยไม่ใช่แมวจรแมวเลี้ยงแล้ว นี่นี่อยู่ ดิทุกคน จ๊ะเอ๋ ไปกลับเถอะ น้องไม่เล่นด้วย <laughs> น้องไม่เล่นด้วย เฮ้ยมาเว้ยลงมาเว้ยลงมาเว้ยลงมาเว้ย เฮ้ยลงมาเว้ย เนี่ยพอโอ้ย ทุกคนตัวยังใหญ่อะ
อ๋อฉันจำได้แล้วร้านบ้านป้า
ป้าไหน
บ้านป้าคนเนี้ยเมื่อเช้าเขาออกมาใช่ป่ะแล้วเขาก็เหมือนคุยกับไอ้เหมียวอะ
อ๋อ ดูดิ โอ้ยน้องตัวยังใหญ่อะ อย่างกับหมูอะทุกคนไอ้น้องสงสัยสงสัย ว่าอะไร
จะอ้อน
โอ้ย ตัวใหญ่จังโอ้ย ว้ายตัวใหญ่จังเลย โอ้ย น่าจะตัวเมียทุกคน เอ้ยน้องอ้อนน้องอ้อน ไปไหนโอ้ยขนปุยมากเลย
ตัวเนี้ย
ตัวแน่นมากดูดิ แมว ไม่รู้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหม อุ้ยทำไมน้องร้องแปลกๆฮะ
ไม่ที่อื่น ไม่ใช่มาที่อื่น
เอาเหรอ แมวแมว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บายบายไปแล้วนะ ไปละ เดี๋ยวออกมาเล่นด้วยบายบาย
อยากมาแล้วนะ